ข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 26 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ วัดใจกันหน่อยไหมผี ปูดเปเช ยื่นข้อเสนอแนบ2แข้งซื้อพ็อกบาให้แมนยูไนเต็ดพิจารณา โดยปารีสแซงต์แชร์กแมนนะตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอให้กับสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวปอลป๊อกบานะไปร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่จะถึงนี้ พร้อมกับแนบ2แข้งไปในดีลดังกล่าวตามรายงานของสื่อของประเทศอังกฤษนะฮะ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันของดาวเตะชาวฝรั่งเศสคนนี้กับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 นี้ และแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะมีเงื่อนไขสามารถขยายสัญญาดังกล่าวออกไปได้อีก1ปี แต่คีย์แมนของพวกเขาก็ยังตกเป็นข่าวหนาหูในตลาดนักเตะตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ โดยเปแอสเชนั้นเป็นส่วนหนึ่งในสโมสรบิ๊กทีมที่จับตาสถานการณ์ของมิดฟิลด์วัย 27 ปีคนนี้อย่างใกล้ชิด โดยที่ตุตโต้สปอร์ตนะครับสื่อในอิตาลีระบุว่าพวกเขานั้นได้ยื่นข้อเสนอพ่วงนักเตะให้กับปีศาจแดงได้พิจารณาเพื่อชิงลายเซ็นของกองกลางรายนี้ โดยจะให้เรดเดวิลนะผมเลือกระหว่างยูเรียสดักเลอร์กับทางอาเคลดิมาเรียนะครับ โดยดิมาเรียนั้นกลายเป็นชื่อเซอร์ไพรส์ในรายงานดังกล่าวเมื่อเจ้าตัวเคยเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอยู่แล้วระหว่างฤดูกาล 2014 ถึง 2015 นะฮะ แต่เขากลับทำผลงานได้อย่างไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นัก ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมไป เจ้าตัวยังเคยตกเป็นประเด็นกับผีแดง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะ เมื่อมาติน บรังกาเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ปรักเดอะแพง ออกมาเปิดเผยมาว่าดาวเตะชาวเจไตคนนี้เกลียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าเส้นเลยนะฮะถึงขนาดทนดูเกมการแข่งขันของปีศาจแดงทางโทรทัศน์ไม่ได้ด้วยซ้ำไป ในขณะที่อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวเลือกอย่างดักเลอร์นะฮะดูจะมีความเป็นไปได้มากกว่ากับเงื่อนไขอายุ 26 ปีที่สามารถลงเล่นตำแหน่งกองกลางนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะผมรายงานข่าวจากประเทศอังกฤษนะฮะอ้างอิงแหล่งข่าวไม่เปิดเผยนะผมระบุว่าป็อกบานั้นมีเป้าหมายในการย้ายสังกัดอันดับหนึ่งที่บินมาเลยตอนนี้ก็เป็นเรอัลมาดริดนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ภายใต้การจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งจูเวนตุสและก็บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็มีข่าวของป็อกบานะผมหวนกลับมาอีกครั้งนะฮะก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปหรือไม่ไปนะผมสับขาหลอกกันอยู่นั่นนะฮะผมระปวดหัวจริงๆเลยช่วงนี้ จะอยู่หรือจะไปคุณก็เลือกให้มันเหมาะสมก็แล้วกันพอป็อกบาไอหัวเป็นสี เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ เอาเรื่องง่ายจริงหรือเปล่าเนี่ยปูดพรีเมียร์ลีกเตรียมกลับมาเตะถ่ายทอดสดให้ชมฟรีกันไปเลย โดยสื่อผู้ดีนะผมประโคมข่าวเกมพรีเมียร์ลีกนะฮะจะกลับมาแข่งขันกันใหม่เร็วๆนี้โดยทางรัฐบาลจะใช้วิธีการปิดสนามแข่งขันแต่ทำการถ่ายทอดสดทางทีวีพร้อมให้แฟนบอลได้ชมกันแบบฟรีๆที่บ้านส่วนลีกระดับอื่นๆนั้นก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที โดยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับจะกลับมาลงแข่งขันกันอีกไม่กี่สัปดาห์นี้โดยจะให้ทุกเกมมีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์และให้คอลูกหนังได้ชมกันฟรีๆเลยจากการเปิดเผยของสื่อจอมแฉในเมืองผู้ดี โดยบอริส จอห์นสันนะครับนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้มีการวางแผนที่จะให้เกมลูกหนังในอังกฤษนั้นกลับมาแข่งขันกันต่อกันได้โดยจะใช้วิธีการปิดสนามไม่ให้มีกองเชียร์เข้าไปชมแต่แก้ปัญหาด้วยการให้แฟนบอลนั้นได้ชมการถ่ายทอดสดฟรีๆอยู่ที่บ้านกันเลย สำหรับเป้าหมายหลักที่ต้องการให้เกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีแข่งขันให้จบในฤดูกาลนี้เนื่องจากต้องการให้ตลาดซื้อขายนักเตะสามารถเปิดได้ และจะทำให้เกิดนะผมการไหลเวียนของทางด้านการเงินเข้าสู่ระบบฟุตบอลกันอีกครั้ง ขณะในเกมลีกระดับอื่นๆนะครับรวมทั้งกีฬาหลายๆชนิดได้แก่เทนนิสคริกเก็ตและก็แข่งม้าจะสามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันโดยต้องอยู่ภายใต้ข้อเสนอที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแห่งชาติของอังกฤษนะครับหรือว่า NHS และก็องค์กรกีฬาต่างๆโดยแหล่งข่าวจากรัฐบาลอังกฤษนะครับผมได้กล่าวมาว่าเราอยากให้มีการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาทางทีวีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้มันทำให้ทุกๆคนในประเทศมีความสุขเรายังคงต้องต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสตัวนี้และยังเร็วเกินไปที่จะพิจารณาให้แฟนกีฬากลับไปชมในสนามแต่อย่างน้อยนี่ก็เป็นวิธีการจะทำให้กีฬานั้นกลับมาแข่งขันกันได้ใหม่อีกครั้ง ทั้งนี้วงการกีฬาได้รับการพิจารณาให้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สามารถกลับมาทำได้ตามปกตินะฮะหลังจากการล็อกดาวน์ในช่วงโควิด -19 นี้ระบาดเนื่องจากสามารถควบคุมได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับการเปิดผับโรงภาพยนตร์หรือโรงละครนั่นเอง ก็เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆฟุตบอลหลายท่านเลยนะฮะว่าฟุตบอลนั้นจะกลับมาเตะกันอีกครั้งนะผมแม้ว่าจะไม่มีการเขาเรียกว่ามีผู้ชมข้างสนามก็ตามนะฮะ ก็ยังถือว่ากีฬานี้ยังมีสีสันอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่จำเป็นต้องดูในสนามก็ได้นะฮะดูกันที่หน้าจอของบ้านใครบ้านมันก็ดีเหมือนกันครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับรูนี่เข้าที่2ตามตำนานแมนยูเปิดผลโหวตนักเตะอังกฤษที่เจ๋งที่สุดตลอดกาล โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเปิดผลโหวตนักเตะอังกฤษที่เจ๋งที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรโดยอันดับที่1นะฮะได้คะแนนโหวตจากแฟนบอล 35% เลยทีเดียว โดยเซอร์บ๊อบบี้ชลาตันนะผมตำนานกองกลางทีมชาติอังกฤษถูกยกให้เป็นนักเตะชาวเมืองผู้ดีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการประกาศผลโหวตผ่านทางเว็บไซต์สโมสร เมื่อวันเสาร์นะผมที่ผ่านมา โดยชลาตันวัย 82 ปีได้เสียงโหวตจากแฟนบอล 35% เอาชนะเวนบรูนี่ที่เวลานี้ไปล่าตาข่ายให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ซึ่งตามมาเป็นอันดับที่ 2 ที่ 26% ขณะที่พอลสโคมาเป็นอันดับที่ 3 ที่ 14% ตามมาด้วยเดวิดเบ็คแฮมนะฮะที่ 12% ทั้งนี้ชลาตันนะผมเล่นให้กับปีศาจแดงระหว่างปี 1956 ถึงปี 1973 โดยเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมที่มิวนิกนะฮะในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ในปี 1958 และเป็นกำลังสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 เมื่อฤดูกาล 1956 นะฮะ 1964 และก็ 1966 รวมทั้ง FA คัพฤดูกาล 1962 นอกจากนั้นชลาตันยังช่วยให้แมนยูนะผงาดครองแชมป์ยูโรเปียนคัพฤดูกาล 1967 และลงเล่นให้ลีกนะครับกับปีศาจแดงที่ 606 นัด รวมทั้งได้แชมป์ฟุตบอลโลก 1966 กับทีมชาติอังกฤษ โดยลงสนามให้กับสิงโตคำรามทั้งหมด 106 นัด ทำได้ 49 ประตูกันเลยทีเดียว ส่วนผลโหวตนักเตะชาวอังกฤษที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ เริ่มจากนะผม 1. เซอร์บ๊อบบี้ชลาตัน ได้ผลโหวตไปทั้งหมด 35% อันดับที่ 2 เป็นเวนบรูนี่ได้ผลโหวตทั้งหมด 26% อันดับที่ 3 เป็นพอลสโคได้ผลโหวตทั้งหมด 14% อันดับที่ 4 เป็นเดวิดเบคแฮมได้ผลโหวตทั้งหมด 12% อันดับที่ 5 เป็นดัคแคนเอ็ดเวิร์ดได้ผลโหวตทั้งหมด 6% อันดับที่ 6 เป็นไบรอัน รอบสันได้ผลโหวต 5% อันดับที่ 7 เป็นริโอเฟอร์ดินานด์ได้ผลโหวต 1% และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 8 นะฮะผมแกรี่เนวิลได้ผลโหวต 1% เช่นกันครับโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่มีใครนะผมสู้เซอร์บ๊อบบี้ชลาตันคนนี้ได้เลยครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โควิดพ่นพิษแมนยูเมินทุ่มบ้าเลือดเล็ง4แนวรุกไม่แพงเบอร์ โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอพิษโควิด -19 นะฮะเมินเลยนะครับผมทุ่มเงินซื้อแข้งใหม่แบบบ้าเลือดไปเลยแต่มีข่าวมาว่าเล็ง4นักเตะเข้ามาเสริมแนวรุกในราคาที่จับต้องได้ โดยเอ็ดเวิร์ดนะผม CEO ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยมาว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นจะส่งผลกระทบต่อตลาดซื้อขายนักเตะอย่างแน่นอนจึงไม่มีความคิดที่จะทุ่มเททุ่มเงินซื้อผู้เล่นในสภาวะที่ไม่ปกติแบบนี้แต่ยังไม่พร้อมเสริมทัพเพื่อตามล่าความสำเร็จในอนาคต พร้อมกันนี้นะผมปีศาจแดงตกเป็นข่าวมาว่าเล็งคว้าตัวนักเตะดาวรุกนะฮะราคาไม่สูงมากเอาไว้แล้ว4รายได้แก่บูซ่าเดมเบเล่กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของโอลิมปิกลียงวิเซมเบนเยเด้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของโมนาโกอาราสเน่เปรอา กองหน้าชาวเมืองน้ำหอมของสิงห์หนุ่มโบรุเซียมึนเส้นกรันบัตและก็วิกเตอร์โอซิมเฮมดาวรุ่งทีมชาติไนจีเรียของริวโดยหมายหัวโอซิมเฮมคนนี้เอาไว้ในลำดับต้นๆเลยนะฮะเพราะเพิ่งมีอายุ 21 ปีและทำผลงานฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าประทับใจโดยยิงไปแล้วทั้งหมด 18 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 38 เกมในทุกรายการคาดกันว่าจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรกันเลยทีเดียว เป็นแต่ว่าแมนยูของเรานะผมก็สวนกระแสนะฮะผมซื้อแหลกแจกกระจายนะฮะไม่สนใจโควิดไม่โควิดนะผมกูจะซื้อใครจะทำไม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คีนเผยแมนยูเอาเรื่องอะไรเป็นข้ออ้างขอขึ้นค่าตั๋วปี โดยบรอยคีนอดีตดาวเตะนะผมของชาวไอริชนะฮะระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเคยขอขึ้นค่าตั๋วปีด้วยการเอาสัญญาของตนไปเป็นข้ออ้างหน้าตาเฉยพร้อมบอกว่าปีศาจแดงเคยอ้างด้วยว่าไม่สามารถให้เงินเท่ากับแบล็กเบิร์นได้ ทั้งที่สถานะทางการเงินของแมนยูนั้นดูดีกว่าเยอะ โดยบรอยคีนตำนานกองกลางชาวไอริชนะผมได้บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดของตนในศึกพรีเมียร์ลีกเคยเอาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของตนนั้นไปอ้างเรื่องขอขึ้นราคาตั๋วปีจนเหมือนกับเป็นการพยายามทำให้ตนนั้นกับแฟนบอลเข้าใจผิดกัน โดยคีนนั้นเคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างปี 1993 ถึงปี 2005 และเป็นกำลังสำคัญของทีมจนถึงขนาดเคยเป็นกัปตันทีมของที่นั่นมาแล้ว แต่เขาก็จบกับทีมแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นัก เพราะมีปัญหากับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมชาวสกอตอย่างหนักเลย โดยอดีตแข้งวัย 48 ปีคนนี้ได้เผยมาว่า ตอนที่ผมอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ไม่ว่าจะทั้งตอนที่เจรจาสัญญาฉบับใหม่ หรือวันที่ผมย้ายออกไป สโมสรก็แสดงความชัดเจนเป็นอย่างมากกับผมในทุกๆด้านของการเจรจาเรื่องสัญญา ผมคิดว่าธุรกิจนี้มันคงทำกันอย่างนั้น และผมก็เข้าใจถึงมันเป็นอย่างดี แต่ผมเชื่อว่าผมเซ็นสัญญากับทีมนะฮะ และผมคาดหวังว่าสโมสรจะให้เกียรติสัญญานั้น ผมรู้ดีว่าสถานการณ์มันมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ผมขอย้ำนะว่าผมกำลังพูดเกี่ยวกับสโมสรที่มีเงินไหลเข้าไปหาพวกเขา ตอนอยู่กับ Nottingham Forest ผมมีการเจรจาเรื่องสัญญาหลายครั้ง ผมรับเงินเท่าเดิมเป็นเวลา2 ปี หลังจากนั้นผมได้เงินเยอะขึ้น และผมก็โดนตราหน้าว่าเป็นพวกโลภมาก หลังจากนั้นผมก็ย้ายไปอยู่กับแมนยู พวกเขาก็บอกผมว่าพวกเขาไม่สามารถให้ข้อเสนอระดับเดียวกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ได้ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้เงินเท่าแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไม่ได้เนี่ยนะ คุณเชื่อไหมล่ะ ท้ายที่สุดแล้วหลังจากอยู่กับทีมไปสักพักนะผมก็เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีม แต่หลังจากนั้นสโมสรกลับส่งจดหมายไปบอกกับแฟนบอลของเราว่าตั๋วปีมันขึ้นราคา ก็เพราะสัญญาของผม วันที่ผมย้ายจากสโมสรผมนั่งอยู่ต่อหน้าเฟอร์กูสัน และก็อดีตประธานบริหารแมนยู ซึ่งพวกเขาก็พูดถึงเรื่องปัญหาด้านการเงิน โอ้โห เยี่ยมจริงๆ นี่นะฮะ ก็เป็นคำพูดของทางรอยคีนนะผมที่เขาบอกว่าทำไมต้องเอาเขานั้นไปเอี่ยวกับเรื่องการขึ้นตั๋วปีของทางเอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย เพราะยังไงเขาก็ไม่เกี่ยวว่าเขาขอขึ้นค่าตัวของเขา มันจะไปเกี่ยวอะไรกับการขึ้นตั๋วปีของทางแมนยูประมาณนั้นนะฮะ ก็เลยมีปากมีเสียงกันเล็กน้อยนะครับผมในการที่เขาอยู่กับแมนยูในช่วงนั้นนะฮะ เพราะพี่แกเป็นคนที่ใจถึงตัวถึงนะฮะผมพี่รอยคีนคนนี้ ถ้ารู้สึกไม่พอใจนะผมกระโดดถีบสองขาคู่พร้อมกันเลยนะฮะ โอ้โห พี่แกนี่โหดจริงๆนะครับ ใครว่าไม่โหดนะฮะต้องลองเจอหน้ากับพี่แกดูก็แล้วกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะฮะ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ